เข้ามาในห้อง โอ้คนเต็มเลย Many many people เวกพระอาจารย์ โอ้หลายร้อย หลายร้อย โอ้ ถ่ายได้ไหม เกินเวลา โอ้ หลายร้อย300-400 Many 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 โอ้ good. Many people take care ก็ต้อนรับท่านพระอาจารย์มาก ไม่ต่ำกว่า300
Cho nên là bây giờ có rất nhiều bạn đang chờ ở dưới, người ta không cho lên nữa. Thì chắc là một lúc phải một số bạn phải xung phong để cho một số bạn được lên.
มาให้ข้อหัว <laughs> ลูกหลานมาให้ข้อหัว โอ้จะกลับแล้ว ไปแล้วลูกหลานมาเอา
Bình tĩnh, bình tĩnh, mọi người bình tĩnh đi. Mọi người cứ từ từ.
ไม่นี่
Đây đây. Em ơi, cô cúng dường thì em cô cúng dường gửi sang bên này này. Cho thầy bên này.
ทุกคนมีความสุขมาก เราจะกลับมารออยู่ข้างนอก ดักรอยพระอาจารย์ข้อหัว เป็นมงคล คืนนี้คือวันที่ 10 ตุลา 2567 ณ โรงแรม มอนทรี มอนเทน มอ หรอชื่ออะไรโรงแรมอ่ะมออะไร มอเตอร์แชมป์อ่ะ ฮะ มอเตอร์ชาม มอเตอร์ชามโอเค โรงแรมมอเตอร์ชาม <laughs>